ช่วยหายเจ็บคอ ต่อมทอนซิลอักเสบ ภายในไม่กี่ชั่วโมง ช่วยหายเจ็บคอ ต่อมทอนซิลอักเสบ ภายในไม่กี่ชั่วโมง แค่กินสิ่งนี้จะช่วยหายเจ็บคอจากต่อมทอนซิลอักเสบ ภายในไม่กี่ชั่วโมง อาการเจ็บคอจากต่อมทอนซิลอักเสบทำให้กลืนอาหารนั้นลำบาก และไม่มีความสุขกับอาหารจานโปรดที่คุณชื่นชอบ การหยอดไซรัปช่วยบรรเทาอาการได้ทันที แต่มันไม่ถูกจุดประสงค์ ลองคิดดูนะ ถ้าเปลี่ยนวิธีรักษามาเป็นวิธีธรรมชาติล่ะ และเรามีหนึ่งวิธีที่ดีสำหรับคุณ มันเป็นสูตรโบราณดั้งเดิมที่ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอภายในสี่ชั่วโมง เป็นวิธีรักษาที่ดี สวมใส่ถุงมือในวันที่อากาศเย็น และใช้ธรรมชาติให้เกิดประโยชน์กับสุขภาพร่างกายของคุณ สูตรแก้เจ็บคอจากต่อมทอนซิลอักเสบ ต้มน้ำ สองร้อย มิลลิลิตร หรือ หกจุดห้า ออนซ์ และคั่วเมล็ดยี่หร่าในกระทะ แปดสิบ กรัม หรือ สาม ออนซ์ ปิดแก๊สซะ หลังจาก สิบห้า นาที คุณควรจะได้ส่วนผสมที่มีลักษณะเหมือนผิวของเมล็ดกาแฟ จากนั้นเติมน้ำเพิ่มอีก ห้าสิบ มิลลิลิตร หรือ หนึ่งจุดเจ็ด ออนซ์ นำน้ำใส่กระทะไปต้ม เมื่อร้อนแล้วยกออก เติมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่นวิสกี้ หรือบรั่นดี ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็เป็นอันเสร็จ ทานหนึ่งช้อนโต๊ะ ทุกครึ่งชั่วโมง ในการรักษาคุณจะรู้สึกดีขึ้นภายในสองชั่วโมง หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง อาการของคุณจะหายสนิท และคุณก็จะกลับมากินอะไรก็ได้โดยไม่มีปัญหา ในกรณีที่ต่อมทอนซิลอักเสบรุนแรง ให้ใช้วิธีรักษาไปจนกว่าคุณจะเห็นว่าอาการนั้นดีขึ้น สูตรนี้ใช้ได้ดีสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บคอ และต่อมทอนซิลอักเสบเรื้อรัง หากมีอาการเล็กน้อย เพื่อความชัวร์ควรปรึกษาแพทย์ อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ